อย่างที่พูดตั้งแต่ตอนต้นเราจะมาเรียนนิสัยของดาวิดท่าทีของดาวิดว่าทำยังไงชายคนนี้จึงถูกเรียกว่าคนที่พระเจ้าพอพระทัย ซึ่งเรารู้ว่าเขาไม่ใช่คนไม่ทำบาปนะทำบาปยังไงแล้วพระเจ้ายังพอพระทัยอีกด้วยซ้ำไปเอาละเราเริ่มต้นในบทที่หนึ่งเราเห็นว่าท่าทีของดาวิดก็คือยำเกรงผู้ที่พระเจ้าเจิมตั้งไว้ ไม่ว่าคนนั้นจะนิสัยดีหรือไม่นิสัยไม่ดีก็ตามดาวิดให้เกียรติและยำเกรง ดาวิดไม่ฆ่าซาอูลในหนึ่งซามูเอลเพราะว่าเห็นแก่พระเจ้าดาวิดฆ่าไอ้คนนั้นฆ่าคน คนอามาเลกเนี่ยที่บังอาจ ฆ่าซาอูลคนที่พระเจ้าเจิมตั้งไว้วันนี้เราก็เหมือนกันเมื่อเราอยู่ใต้การปกคุมฝ่ายวิญญาณของใครก็ตามเช่นเราเป็นสมาชิกในเซลล์หัวหน้าเซลล์ของเราไม่ว่านิสัยดีหรือนิสัยไม่ดีบ่นเยอะขี้โม้โกหกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ช่างเขาเดี๋ยวพระเจ้าจะจัดการเขาเองเมื่อเราอยู่ภายใต้การ ปกคุมของสิทธิอำนาจใดเนี่ยให้เราเชื่อฟังให้เกียรติ ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะไปจัดการกับเขาเจ้านายของเขาจะจัดการกับเขาเองก็คือพระเจ้าเนี่ยจัดการเขาเองแต่หน้าที่ของเราคือ ปฏิบัติต่อเขาอย่างสมควรก็คือให้เกียรติเขาเพราะเห็นแก่พระเจ้า ถ้าเขาให้เราทำสิ่งที่ไม่ดีเราก็ไม่ต้องไปเชื่อแต่ว่าทางเดียวกันเราก็จะไม่ไม่โจมตีเขาหรือใส่ร้ายเขาบางคนก็ก็ไม่ได้ใส่ร้ายนะแค่เวลาเขาทำอะไรไม่ดียังไงเนี่ยเราก็เป็นคนฝ่ายวิญญาณเนาะเนี่ยเธอฝากอธิษฐานเผื่อหัวหน้าเซลล์ด้วยยืมเงินคนไปทั่วเลยเนี่ยแล้วก็ทะเลาะกับเมียทุกวันเลยเนี่ยจริงๆก็คือจะนินทาแต่ว่าใช้ใช้ ฝ่ายวิญญาณบังหน้านะบอกว่าฝากอธิษฐานเผื่อเนี่ยนี่ก็ไม่ไม่ดีพระเจ้าชันสูตรใจเราเรียนจากนิสัยของชายคนนี้ที่พระเจ้าพอพระทัยคือเขาไม่ แตะต้องคนที่พระเจ้าเจิมตั้งไว้แม้ซาอูลจะนิสัยไม่ดีให้พระเจ้าจัดการเองซึ่งก็พระเจ้าก็จัดการจริงๆในที่สุดซาอูลก็เสียชีวิตลงโดยที่ดาวิดไม่ต้องลงมือฆ่า แล้วเกิดอะไรขึ้น ผมชี้ให้เห็นเรื่องหนึ่งก็คือว่าสมมุติว่าดาวิดเนี่ยไปฆ่าซาอูล แล้วขึ้นมาเป็นกษัตริย์ตั้งตัวเป็นกษัตริย์เองเนี่ยมันไม่เท่เท่าแบบนี้ แบบนี้ก็คือว่าดาวิดไว้ชีวิตซาอูลถึงสองครั้งสุดท้ายเป็นไงล่ะ ตายอยู่ดีแต่พอตายเสร็จแล้วเดี๋ยวดาวิดขึ้นเป็นกษัตริย์สุดเท่ใช่ไหมผู้ไม่แตะต้อง ผู้ที่พระเจ้าเจิมไว้จึงได้รับการยอมรับและก็นับถือจากคนอิสราเอลเป็นอย่างมากอย่างเงี้ยเวลาเราเชื่อฟังพระเจ้าเนี่ยมันดูเหมือนขาดทุนนะแต่จะกำไรเสมอเลย